สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Car Auto Centre ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับยานยนต์ทางทหารและเทคโนโลยีการป้องกันประเทศใหม่ล่าสุดเสมอ วันนี้เรามีเรื่องราวสุดพิเศษที่จะทำให้แฟนแฟนสายการทหารต้องตื่นตาตื่นใจ เพราะเราจะพาคุณไปรู้จักกับ F ห้าสิบห้า เครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี สองพันยี่สิบหก ที่ถูกพูดถึงว่าอาจเป็นก้าวกระโดดสำคัญที่สุดของวงการการบินทางทหารโลกเลยก็ว่าได้ เครื่องบินลำนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะสำหรับการรบ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งอนาคตของสงครามสมัยใหม่ ที่ผสมผสานพลังความเร็วความคล่องตัวและเทคโนโลยีล้ำสมัยในระดับที่โลกยังไม่เคยเห็นมาก่อน ย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษ สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบ โลกกำลังอยู่ในยุคของเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า อย่าง F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ของสหรัฐอเมริกาและ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ของรัสเซียแต่เมื่อก้าวเข้าสู่ทศวรรษ สองพันยี่สิบ ปลายปลายความท้าทายใหม่ๆของสงครามยุคดิจิทัลเริ่มชัดเจนขึ้น ทั้งการโจมตีไซเบอร์ระบบ เอ ไอ ที่เข้ามามีบทบาทการตรวจจับเรดาร์ที่ก้าวหน้ามากขึ้น รวมถึงความต้องการความเร็วเหนือเสียงที่มั่นคงและเสถียรยิ่งกว่าเดิมสิ่งเหล่านี้คือเหตุผลว่าทำไม F ห้าสิบห้า ถึงถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อเป็นคำตอบให้กับโลกยุคใหม่ มันไม่ใช่เพียงการพัฒนาเพิ่มจากเครื่องบินรุ่นก่อน แต่เป็นการรีเซ็ตมาตรฐานใหม่ทั้งหมดขององค์การรบทางอากาศในปี สองพันยี่สิบหก F ห้าสิบห้า ได้รับการออกแบบโดยใช้เทคโนโลยี Stealth สองจุดศูนย์ ที่ล้ำหน้ากว่าเดิมหลายเท่าโครงสร้างลำตัวถูกสร้างจากวัสดุผสมคาร์บอนนาโนที่ดูดซับคลื่นเรดาร์ได้ในทุกย่านความถี่ ไม่เพียงแค่เรดาร์ภาคพื้นเท่านั้น แม้แต่เรดาร์ตรวจจับจากดาวเทียมก็ยังไม่สามารถจับตำแหน่งของมันได้ง่ายง่ายอีกทั้งยังมี Adaptive Skin หรือผิวเครื่องที่เปลี่ยนสีได้ตามสภาพแวดล้อม ไม่ต่างอะไรจากการพรางตัวแบบชเมเลียนของธรรมชาติทำให้มันสามารถบินเข้าใกล้เขตศัตรูโดยแทบไม่มีใครรู้ตัว ด้านสมรรถนะการบิน F ห้าสิบห้า ถูกติดตั้งเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบรามเจ็ตรุ่นใหม่ที่ให้กำลังขับดันสูงถึง หกหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อเครื่องยนต์ทำให้มันสามารถทะยานด้วยความเร็วสูงสุดถึงแมค สามจุดสอง และยังสามารถรักษาความเร็วเหนือเสียงต่อเนื่องได้โดยไม่สูญเสียเสถียรภาพ ด้วยระบบควบคุมการไหลเวียนอากาศแบบพลวัตมันยังสามารถขึ้นบินในแนวดิ่ง Vertical Takeoff และลงจอดบนรันเวย์สั้นได้อีกด้วย สิ่งเหล่านี้ทำให้ F ห้าสิบห้า ไม่ต้องพึ่งพาฐานทัพขนาดใหญ่เหมือนเครื่องบินรุ่นก่อน อีกหนึ่งจุดเด่นที่โลกต่างพูดถึงคือ ระบบ เอ ไอ Pilot Assist ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ช่วยนักบินแต่ยังสามารถควบคุมเครื่องบินแบบอัตโนมัติได้ทั้งหมด หากจำเป็น F ห้าสิบห้า สามารถปฏิบัติการแบบไร้นักบิน Unmanned Combat Mode ได้ทันที เอ ไอ จะคำนวณเส้นทางหลบหลีกการโจมตีและเลือกใช้ยุทโธปกรณ์ที่เหมาะสมแบบเรียลไทม์ เสมือนมีนักบินที่มีประสบการณ์นับพันชั่วโมงอยู่ในระบบตลอดเวลา ด้านอาวุธ F ห้าสิบห้า มีห้องบรรทุกภายในลำตัวที่สามารถเก็บ ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกล Long Range เอ เอ เอ็ม ได้ถึง สิบสอง ลูก ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นแบบความแม่นยำสูง แปด ลูก และยังสามารถติดตั้งอาวุธพลังงาน Directed Energy Weapon เช่นเลเซอร์ความเข้มสูงสำหรับทำลายขีปนาวุธนำวิถีของศัตรูได้ในทันที นอกจากนี้ยังมีระบบเรลกันขนาดเล็กสำหรับการต่อสู้ระยะประชิด เรียกได้ว่ามันคือแพลตฟอร์มการโจมตีที่สมบูรณ์แบบในทุกรูปแบบสงคราม สิ่งที่ทำให้ F ห้าสิบห้า แตกต่างจากเครื่องบินขับไล่รุ่นก่อนๆ คือ Network Centric Combat System ที่สามารถเชื่อมต่อกับดาวเทียม โดรนเรือรบและหน่วยรบภาคพื้นได้แบบเรียลไทม์ นักบินสามารถเห็นภาพสมรภูมิทั้งหมดเสมือนมองจากตาเทพเจ้า ทุกการเคลื่อนไหวของศัตรูถูกแสดงผลผ่าน Helmet เอ อาร์ Display รุ่นใหม่ที่ให้ภาพ สาม มิติ สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้นักบินตัดสินใจได้แม่นยำในเสี้ยววินาที เมื่อเปรียบเทียบกับ F สามสิบห้า หรือ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ที่เคยถูกยกให้เป็นสุดยอดเครื่องบินรบในช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบ จะเห็นได้ว่า F ห้าสิบห้า ก้าวกระโดดไปไกลกว่าหลายเท่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเร็วพิสัยการบินที่มากกว่า สี่พันห้าร้อย กิโลเมตรต่อเที่ยวบินระบบอาวุธที่ยืดหยุ่นและความสามารถในการพรางตัวในทุกสภาวะแสงและเรดาร์ทำให้มันถูกขนานนามว่าเงามัจจุราชแห่งท้องฟ้า สำหรับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกการมาถึงของ F ห้าสิบห้า ในปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเปลี่ยนเกม Game Changer อย่างแท้จริงเพราะประเทศที่มีเทคโนโลยีนี้อยู่ในมือจะสามารถควบคุมอากาศและสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ได้ทันที หลายฝ่ายเชื่อว่าถ้าไทยสามารถเข้าถึงเทคโนโลยี F ห้าสิบห้า หรือแม้กระทั่งเข้าร่วมโครงการพัฒนา จะทำให้กองทัพอากาศไทยก้าวสู่ยุคใหม่ที่ไม่แพ้ชาติมหาอำนาจใดๆ ในภูมิภาค ท้ายที่สุด F ห้าสิบห้า ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งอนาคตที่สะท้อนว่าโลกกำลังก้าวเข้าสู่สงครามที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์และเทคโนโลยีขั้นสูงเป็นตัวขับเคลื่อน และไม่ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรการมี F ห้าสิบห้า อยู่ในคลังแสงคือการส่งสัญญาณชัดเจนว่าใครก็ตามที่ครอบครองมัน จะถือกุญแจแห่งความเหนือกว่าบนท้องฟ้าอย่างแท้จริง และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ F ห้าสิบห้า Next Generation Fighter Jet 2026 ที่เรา Car Auto Centre ภูมิใจนำเสนอหากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่อง Car Auto Centre เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีการบินและการทหารที่น่าตื่นตาตื่นใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ